จะพาท่านผู้ชมนะครับไปเปิดอาชีพธุรกิจจัดหาและส่งออกกุ้งก้ามกรามแบบเป็นๆและก็มีชีวิตครับส่งถึงปลายทางเป็นการสวนกระแสเศรษฐกิจลูกค้าหลักมีทั้งมาเลเซียและจีนเขาบอกว่ามีเท่าไหร่นะครับก็ขายได้หมดไปติดตามกันครับ ที่จังหวัดสงขลาครับมีหนึ่งอาชีพที่น่าจับตามองเป็นการสวนกระแสเศรษฐกิจในปัจจุบันก็คือธุรกิจรับซื้อและส่งออกกุ้งก้ามกรามแบบมีชีวิต ซึ่งจะเน้นลูกค้าในต่างประเทศโดยเฉพาะในตลาดมาเลเซียและจีนเนี่ยนะครับ รับซื้อมีเท่าไหร่นะครับขายได้หมดเลยครับโดยผู้สื่อข่าวได้พบกับนายวิทยวัฒน์แสงวันลอยอายุ สามสิบเก้า ปีหรือว่าคุณคิวเจ้าของธุรกิจส่งออกกุ้งก้ามกรามมีชีวิต โดยมีที่ตั้งอยู่ในพื้นที่หมู่สามบ่อแดงอำเภอสทิงพระจังหวัดสงขลาและบอกนะครับว่าครอบครัวของตนเองทำอาชีพเลี้ยงกุ้งขาวกุ้งกุลาดำมาตั้งแต่เดิมตนจึงมีความผูกพันกับอาชีพเลี้ยงกุ้งและพอมีความรู้เกี่ยวกับเรื่องกุ้งต่างๆอยู่บ้าง จึงพยายามมองหาช่องทาง และหาโอกาสใหม่ๆเพื่อขยายตลาดกุ้งให้กว้างไกลออกไปจากที่เป็นอยู่ จึงได้มีการลองครับบุกเบิกธุรกิจจัดหากุ้งก้ามกรามธรรมชาติและส่งออกแบบเป็นๆเนี่ยนะครับตัวใหญ่มากนะครับเทียบกับข้อมือต้นแขนเนี่ยครับ มีการส่งออกแบบเป็นๆมีชีวิตเนื่องจากสังเกตแล้วพบว่าในพื้นที่โซนสี่อำเภอคาบสมุทรสทิงพระประกอบด้วยสิงหนครสทิงพระกระแสสินและอำเภอระโนดนั้นมีทรัพยากรทางทะเลที่ค่อนข้างอุดมสมบูรณ์ และธุรกิจนี้ในพื้นที่เองก็ยังไม่มีคนทำ ส่วนใหญ่แทบทั้งหมดเป็นการทำนากุ้งหรือว่าเลี้ยงกุ้งส่งพ่อค้าคนกลางหรือว่าส่งมอบให้กับบริษัทหรือห้องเย็นต่างๆเป็นหลักครับ โดยมีการทดลองสร้างเครือข่ายและหาพรรคพวกเพื่อนฝูงที่ออกทำการประมงรวมทั้งพวกพ่อค้าคนกลางกระทั่งมีมากพอแล้วและเริ่มสั่งกุ้งก้ามกรามจากชาวประมงในพื้นที่คาบสมุทรสทิงพระ ซึ่งจับมาจากธรรมชาติทั้งหมดครับและเริ่มทำการตลาดในต่างประเทศก็คือมาเลเซียเป็นหลัก โดยมีการทำมานานเกือบสองปีแล้วปรากฏว่าได้รับผลตอบรับดีเกินคาดมีเท่าไหร่ก็ขายได้หมดไม่มีเหลือครับนายวิทยวัฒน์แสงวันลอยกล่าวว่าตนรับซื้อกุ้งก้ามกรามที่จับได้ตามธรรมชาติแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ซึ่งยังสร้างงานสร้างอาชีพให้กับกลุ่มชาวประมงและพ่อค้ารายย่อยในพื้นที่ไปในตัวด้วยโดยมีหลายขนาดครับหลายไซส์ทั้ง สิบห้าถึงยี่สิบ ตัวต่อกิโล สิบสาม ตัวโลนะครับ หกถึงเก้า ตัวต่อกิโลก็มีครับและ สามถึงห้า ตัวต่อกิโลส่วนราคาขายไซส์ใหญ่สุดกิโลละ หนึ่งพัน บาท ส่วนที่เหลือลดหลั่นกันไปก็คือ แปดร้อย ห้าร้อยห้าสิบ และ ห้าร้อย ต่อกิโล และถ้าหากส่งออกราคาขายก็จะสามารถเพิ่มสูงขึ้นไปอีกตามความต้องการของลูกค้าและประมาณสินค้าที่มีอยู่ในขณะนั้น โดยในระยะเวลาหนึ่งปีครับสามารถจับกุ้งก้ามกรามตามธรรมชาติได้เกือบตลอดทั้งปีแต่จะมีการยกเว้นนะครับในช่วง สองถึงสาม เดือนปลายปี เฉพาะเดือนพฤศจิกายนและธันวาคมเนื่องจากเป็นช่วงฤดูวางไข่และผสมพันธุ์ต้องหยุดจับกุ้งและสัตว์น้ำเพื่อได้มีโอกาสนะครับในการขยายพันธุ์ตามธรรมชาติและไม่ผิดต่อกฎหมายของกรมประมงด้วย ขณะที่ในช่วงเวลาปกติจะสามารถออกจับกุ้งได้เรื่อยๆโดยมากสุดราวช่วงกลางกลางปีเนี่ยครับก็สามารถรับซื้อกุ้งก้ามกรามได้ราวสัปดาห์ละหนึ่งตัน หรืออาจจะมากกว่านั้น และเมื่อได้กุ้งมาแล้วก็จะนำไปพักในบ่อน้ำจืดอย่างน้อยหนึ่งวันเพื่อให้กุ้งได้มีการปรับสภาพจากที่อยู่ในทะเลสาบสงขลาที่เป็นน้ำกร่อยเพื่อรอการขนส่งก็จะใช้ระบบน้ำจืดทั้งหมดครับ และมีการติดตั้งออกซิเจนเพื่อให้ส่งถึงปลายทางแบบที่กุ้งยังมีชีวิตแบบเป็นๆกันเลยทีเดียว นายวิทยวัฒน์นะครับแสงวันลอยกล่าวอีกว่าในประเทศส่งเพียงแค่กรุงเทพเท่านั้นและส่วนที่เหลือแทบทั้งหมดจะมีลูกค้าต่างประเทศก็คือมาเลเซียเป็นหลัก ซึ่งมีทั้งไปส่งเองที่ด่านพรมแดนสะเดาหรือลูกค้ามารับถึงที่ ส่วนลูกค้าจากจีนมีติดต่อเข้ามาหลายรายแล้วเช่นกันและส่วนใหญ่จะสั่งเข้ามาครั้งละหลายร้อยกิโล ซึ่งจัดหาให้ค่อนข้างที่จะยากครับ นายวิทยวัฒน์ระบุว่าตนมองว่าธุรกิจส่งออกกุ้งก้ามกรามยังคงมีอนาคตที่สดใสเนื่องจากความต้องการและลูกค้าที่กำลังซื้อสูง โดยกุ้งก้ามกรามตามธรรมชาติจะมีขนาดใหญ่กว่ากุ้งเลี้ยงและยังมีเนื้ออร่อยครับและมีความทนกว่ากุ้งเลี้ยงด้วยอัตราการตายไม่ถึง สิบเปอร์เซ็นต์ จึงได้เปรียบเวลาที่ต้องมีการขนส่งทางไกลแต่หากจะมีจุดสังเกตอาจจะเป็นในส่วนของจำนวนกุ้งที่จับได้ในแต่ละวันซึ่งไม่สามารถกำหนดจำนวนปริมาณนะครับ ไม่สามารถกำหนดจำนวนหรือปริมาณที่แน่นอนได้ขึ้นอยู่กับช่วงเวลาเป็นหลัก อีกทั้งหากเกิดกุ้งตายขึ้นมาแม้จะมีส่วนน้อยเท่านั้นราคาก็จะลดลงเหลือแค่ครึ่งเดียว หากจะรับซื้อกลับก็จะขาดทุนไปไม่น้อยเช่นกันครับ อีกทั้งตอนนี้ยังมีการศึกษาเรื่องของการส่งออกปลาบู่ไปยังจีนด้วยนะครับสำหรับผู้ที่สนใจเรื่องการเลี้ยงกุ้งก้ามกรามหรือธุรกิจการส่งออกกุ้งก้ามกรามแบบมีชีวิต สามารถพูดคุยสอบถามรายละเอียด หรือเดินทางไปดูบ่อพักกุ้งก้ามกรามแบบถึงพื้นที่ได้ที่หมู่ที่สามตำบลบ่อแดงอำเภอสทิงพระจังหวัดสงขลาครับ ก็จะอยู่ที่หลังที่ทำการอบต.บ่อแดงหรือจะเข้าไปดูรายละเอียดนะครับที่ทางเพจชาวเลฟู้ดนะครับแล้วก็เป็นภาษาอังกฤษชาวเลฟู้ด หรือจะโทรไปที่ ศูนย์ แปด หก เก้า หก สี่ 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 เก้า แปด ครับ ศูนย์ แปด หก เก้า หก สี่ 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 เก้า แปด เอาละครับเราไปฟังข้อมูลคร่าวๆนะครับการพูดคุยการให้สัมภาษณ์ของคุณวิทยวัฒน์แสงวันลอยซึ่งเป็นเจ้าของธุรกิจการเพาะเลี้ยงกุ้งก้ามกรามกันครับ
เริ่มต้นเลยพื้นฐานบ้านผมเลี้ยงกุ้งอยู่แล้วอันนั้นหนึ่งแล้วก็สองก็คือผมสังเกตว่าโซนโซนริมถนนเนี่ยครับจากสิงหนครจนถึงละโนดเนี่ยยังไม่มีใครทำธุรกิจนี้อยู่ที่ริมฝั่งติดถนนสายนี้นะครับแล้วก็สามก็คือมีลูกค้าทางมาเลติดต่อมา ติดต่อมาว่าต้องการให้ผมทำกุ้ง ผมทำให้เขาได้ไหมแล้วก็ผมก็เราก็นั่งคุยปรึกษากันก็ผมก็บอกโอเคผมทำได้แต่มันก็มีขั้นตอนเรื่องกรมประมงเรื่องอะไรเข้ามาเกี่ยวข้องมันก็มีความยากแต่ก็พอสุดท้ายผมก็เริ่มทำ ก็ทำมาถึงทำได้จนถึงทุกวันนี้นะครับนั่นคือจุดเริ่มต้นกุ้งส่วนใหญ่ก็จะมาจากสี่อำเภอหลักๆก็คืออำเภอสิงหนครอำเภอสทิงพระ อำเภอกระแสสินอำเภอละโนดนะครับโซนทะเลสาบสงขลาทั้งหมดเป็นกุ้งธรรมชาติทั้งหมดแล้วก็บางส่วนก็จะมีมาจากพัทลุงโซน ควนขนุนบ้าง บางแก้วบ้างอะไรเงี้ยครับก็จะมีบางส่วนแต่หลักๆก็คือจะเป็นเขตเขตสี่อำเภอครับสมุทรสงครามทั้งหมดครับผม เป็นกุ้งธรรมชาติจากทะเลสาบทั้งหมดไซส์ก็จะมีอยู่ตั้งแต่ สิบห้าถึงยี่สิบตัว สิบ สิบสามตัวโล หกถึงเก้าตัวโลแล้วก็สามถึงห้าตัวโลเป็นไซส์ใหญ่สุดณตอนนี้ครับผมราคาที่ผมขายอยู่ก็ถ้าเป็นไซส์ใหญ่สุดก็กิโลละพัน กิโลละพันไซส์รองลงมาก็กิโลละแปดร้อย รองลงมาก็กิโลละห้าร้อยห้าสิบแล้วก็ไซส์เล็กสุดกิโลละห้าร้อยกลุ่มลูกค้าหลักๆของผมก็จะเป็นภายนอกทั้งหมดเลย เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็จะเป็นมาเลเซีย แล้วก็จีนนะครับก็แต่ภายในก็จะมีบ้างแต่น้อยก็จะเป็นในประเทศส่วนใหญ่ผมจะส่งขึ้นกรุงเทพเป็นร้านอาหารครับ
ลูกค้าที่สนใจสามารถติดต่อได้ยังไงบ้าง
ก็ติดต่อที่เบอร์ผมก็ได้นะครับหรือว่าที่เพจชาวเลฟู้ด นะครับแล้วเบอร์ผมก็เป็นศูนย์ แปด หก เก้า หก สี่ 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 เก้า แปดแล้วมาที่ตำบลบ่อแดงได้เลย อยู่มาถึงอบต.บ่อแดงก็ ก็อยู่หลังอบต.บ่อแดงได้เลยครับได้ทั้งปลีกและส่งเลยครับมาเลือกมาดูมาตักเอาได้เลย
<laughs> ครับก็เป็นอีกหนึ่งอาชีพหนึ่งนะครับที่เป็นการสร้างงานสร้างรายได้ถ้าสนใจตามเบอร์โทรศัพท์ที่ได้บอกไว้เมื่อสักครู่ลองเข้าไปดูนะครับถ้าสนใจคุยรายละเอียดว่าควรทำยังไงหาคนกลางเรามีขั้นตอนในการสร้างงานยังไงลองโทรไปดูนะครับ